วาย3ช่อง อุ้ยสวยเลยวาย3ช่อง ไหลไปเลยดิ คูณ 24 นะคะหูช้างใหม่ซื้อ bet 1ทุน 5 บาท ทุน 5 บาทตอนนี้แคทบวกไปแล้ว 320 คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ 2566 แคทลี่ขออวยพรให้คนดูแคทลี่ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนได้โชคลาภก้อนโตกันมาทั่วหน้าเลยนะคะแคทลี่เล่นเว็บเมสซี่บลูนะคะทุกคนนะ เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะคะ ใครอยากจะตามแคทลี่ตามมาได้เลย ก่อนที่แคทจะมาทำ YouTube นะทุกคนแคทไลฟ์สดสล็อตใน TikTok มาก่อน 7-8 เดือนแล้วนะ ดังนั้นแคทลี่จะมีฐานลูกค้าแคทลี่จะมี FC ประจำติดตัวแคทลี่นะ ไม่ว่าแคทลี่จะเล่นเว็บไหนนะคะ ที่แคทแนะนำมาคือแคทคัดเลือกเว็บที่แคทว่ามันแตกดี แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn มาให้ทุกคนแล้วนะคะ เอาใจทั้งคนทุนเยอะและทุนน้อยนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มสามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยเพราะว่าใครแตกเกมไหนมาในเว็บเมสซี่บูเขาจะส่งลงบอกกันตลอด โอเคไหม ทุกคนสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยนะคะ ในกลุ่มจะบอกเกมแตกแนะนำเกมแตกกันแค่เว็บเมสซี่บูเว็บเดียวนะ เพราะว่าถ้าแนะนำเว็บอื่นมาเปอร์เซ็นต์การแตกแต่ละเว็บมันไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ bet แต่ละเว็บมันก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ ทุกคนนี่ในกลุ่มก็จะมีคนแตกสาวถ้ำมีทั้งเกลือมีทั้งแตกนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าการพนันนะคะ ทุกคนทุกคนสามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยนะคะ ไม่มีค่าเข้ากลุ่มนะ เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางเข้ากลุ่มกับลิงก์ทางสมัครเว็บไว้ให้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ทุกคนมาทุน 5 บาทวันนี้ เอาไงล่ะ วัดใจปะล่ะ ที่กล้าวัดใจทุน 5 บาท เพราะว่าก่อนหน้านี้แคทลงอีกช่องหนึ่งไปแล้วนะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรองแคทลี่ช่องที่ 3 นะ ใครที่ยังไม่ได้ดูช่อง 1 กับช่อง 2 สามารถไปกดติดตามได้เลยนะคะ แคทเพิ่งแตกช้างใหม่มาแคทก็เลยคลิปนี้มาทำคอนเทนต์ขำๆนะคะ ทุน 5 บาท bet 1ดีนะไหลให้แคทอ่ะ ดีนะมันไหลให้แคทอ่ะ ถ้าไม่ไหลนี่แคทหมดนะคะ5หมุนถ้าไม่ไหลนี่ก็คือจบละ คลิปนี้ลงไปเลย 3 นาทีโม้ไปแล้ว 2 นาทีอีก 1 นาทีเล่น <laughs> เพราะว่าเกลือนะคะ กดมือไปต่อเรื่อยๆเสียวไส้แล้ว อย่าหมุนทิ้งเยอะนักนะ ใจคอมันไม่ดีนะ ใจคอมันไม่ดี รอให้มีทุนสัก 50-60 บาทแล้วเราค่อยกด auto แล้วกัน เพราะว่าทุน 5 บาทเรามันก็ไม่ไหวนะทุกคน มันก็ไม่ไหวนะ ถ้าจะให้แคทแบบว่า ถ้าจะให้แคทกด auto เลยอะทุน 5 บาทนี่ auto 10 หมุนนี่มันก็ไปแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งหมุนทิ้งนะ อย่าเพิ่งหมุนทิ้งนะเอาไหลให้แคทต่อ ไหลให้แคทก่อนไหลให้แคทก่อนอย่าเพิ่งไปไหน เนี่ยไหลดี ลุงพลลุงพลช่องหนึ่งลุงพลมา ลุงพลมา เฮ้ยในกลุ่มใครแตกโจรสลัดชายมา ในกลุ่มมีคนแตกเกมโจรสลัดชายมานะคะ นี่มาแบบงงๆเล่น bet อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะแคทดูก่อน เขาแตก bet อะไรมานั่น759 บาทสายตาสั้นนะทุกคนมองไม่เห็น bet 3ปะหรือ bet เท่าไหร่อ่ะโอ้โหปังมากจะตามเกมแตกกับแคทลี่หรือว่าจะตามเกมแตกกับคนในกลุ่มได้เลยนะเพราะว่าเล่นเว็บเมจิบูเหมือนกันนะอุ้ยทุน5 บาททุน5 บาทบวกมา74 บาทละไป auto 30 หมุน bet 1ไปเลยครับเผื่อมันจะปังๆมาให้แคทลี่บ้างนะเผื่อมันจะปังๆมาให้แคทลี่บ้าง ได้ big win มาก้อนโตหลายก้อนละค่อยๆเก็บทุนไปเรื่อยๆนะคะ อยากลองซื้อแต่ bet 1มี60-70 บาทก็ยังซื้อไม่ได้เพราะว่าถ้าซื้อ bet 1ก็ต้อง75 บาทนะคะทุกคน ปล่อยใจสบายๆนะคะอย่าไปเครียดมันมากต้นปีอ่ะทุกคนต้นปีอ่ะ มีความสุขนะขอให้มีความสุขกัน อะไรที่เรารู้สึกว่า มันไม่ดีหรืออะไรก็ตามให้ปล่อยจอยมันไปเลยนะให้ปล่อยจอยมันไปเลยดีกว่า ปีใหม่เราต้องเริ่มต้นปีกันอย่างมีความสุขอย่าไปเครียดอย่าไปตึงมันมากนะคะตั้งงบไว้50ตั้งงบไว้300 400ทั้งหมดก็คือพอนะ ทั้งหมดก็คือพอนะคะทุกคน โอ้โหมันเริ่มไหลทิ้งแล้วว่า มันเริ่มไหลทิ้งแล้วว่า ซื้อไหมล่ะ มาเดี๋ยวว่าแคทซื้อดีกว่า แคทซื้อดีกว่าเรามีทุนแล้ว อย่างน้อยเราก็กลับไปชิวๆสบายๆ75 บาทไปลุยเลย ปล่อยใจสบายๆอย่าไปเครียดนะคะอย่าไปเครียดมากทุกคน เชื่อแคทเชื่อแคท มีกรอบทองไม่เป็นวายให้แคทว่าเสียดายวาย3ช่องอุ้ยสวยเลยวาย3ช่องไหลไปเลยดิคูณ24นะคะหูช้างใหม่ซื้อ bet 1ทุน5 บาท ทุน5 บาทตอนนี้แคทบวกไปแล้ว320สวยมากบอกแล้วว่าปีใหม่ต้องเริ่มต้นปีแบบชิลๆสบายๆปล่อยใจนะคะ ปังไม่ไหวแซว ปังไม่ไหวแซวช้างใหม่ของเรา อีก6หมุนคุณภาพ อีก6หมุนคุณภาพเหลือๆเลย ซื้อ75โอ้โหกำไรมาเยอะนะคะกำไรเรามา200แล้วนะ โหได้วาย3ตัวมาเมื่อกี้แล้วช่อง1ตอนที่มันมีวายอ่ะมันเป็นตัวแพงด้วยไงทุกคนเราถึงได้อ่ะ คือขอแค่ให้มีวายนะคะช้างใหม่ถ้าช้างใหม่เราซื้อไม้แรก ใน10หมุนน่ะถ้ามันไม่มีวายมาให้เลยหรือมันมีวายมาให้แค่ตัวเดียวอ่ะ ใน10หมุนเนี้ยมีวายมาแค่อย่างละตัว เนี่ยอันนี้2ตัวคือใช้ได้แต่ถ้ามีวายตัวเดียวไม่ควรซ้ำไม้2แล้วนะคะ ช้างใหม่ถ้าซื้อไม้แรกแล้วมีวายมาแค่ตัวเดียวไม่แล้วยังไม่ยอมไหลอ่ะไม้2อย่าไปซ้ำนะคะลายเกมมันไม่มาถ้าลายเกมมันมามันจะต้องมีวาย2ตัวต่อให้มันจะไม่ไหลก็เถอะมันก็ยังเป็นลายเกมที่น่าซ้ำไม้2อยู่แต่อย่างที่คันบอกถ้าวายมาตัวเดียวไม้แรกที่ซื้ออย่าซ้ำไม้2ให้ไปไหลนอกไม่ก็เปลี่ยนเกมเลยจะดีที่สุดนะคะทุกคนโอ้ซื้อ75บวกมานี่ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะมาขอไป bet 2หน่อยสัก30หมุนละกัน โอ้ทุน5 บาทถอน300กว่านี้ก็ปังแล้วนะคะ บอกแล้วว่าเป็นวันชิวๆปล่อยใจสบายๆต้นปีนะคะ เดี๋ยวแคทว่าแคทจะถอนแล้วแหละ มันแตกมาให้แคทแล้วเนี่ยทุน5 บาททุกคนจะเอาสักกี่พันล่ะ เออขืนเล่นต่อนะมันสวบแคทลี่แน่นอน โบ๊ะ อีกนิดนึงเสียดายมาก ตึกตึก ตึกอีกไหมมาเดี๋ยวแคทลองกดมือดีกว่า เดี๋ยวแคทลองกดมือก่อน ถ้ามันไม่มาเราก็จะเอา360ถ้วนนี่แหละหรือจะเอาเศษ5 บาทด้วยล่ะ นี่ไง270ถ้วนพอดีนะคะพอแล้วแคทถอนละโอเคทุกคนใครอยากจะตามมาได้เลยนะคะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ